แต่ว่าเราเริ่มกันที่เหตุการณ์ที่มีผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนครับไปยิงในโรงเรียนครับคุณผู้ชมที่โรงเรียนพะตง นะครับประธานคีรีวัฒน์ที่จังหวัดสงขลานะครับมีคุณครูมีชาวบ้านแล้วก็ญาติรวมทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับที่ก็เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านเสียชีวิตนะครับเมื่อวานนี้ก็มีบรรยากาศของการไว้อาลัยกันนะครับแล้วก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพผอ.โรงเรียนด้วยนะครับส่วนนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ2คนนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทั้งสองคนจากเหตุมีผู้ก่อเหตุบุกยิงครูนักเรียนโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์ไว้เป็นคนไข้ในพระบรม ราชานุเคราะห์ครับ
อะไร เป็นไงบ้างคะวันนี้ใจ ขวัญมายัง
ขณะที่ศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการปลัดกระทรวงศึกษาธิการและเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานไปเยี่ยมนักเรียนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จากเหตุยิงในโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ช่วงหนึ่งคุณหมอได้อธิบายถึงการรักษานะครับที่อาจจะต้องมีการผ่าตัดด้วยครับ
ต้องอยู่โรงพยาบาลกี่วันนะคะคุณหมอ
อาจจะต้องประเมินแผลในห้องผ่าตัดอีกทีนึงนะคะ เพราะเป็นแผลแบบไม่ได้ลึกถึงอวัยวะภายในก็ไม่น่าจะนานมากอาจจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แต่ก็มีการผ่าตัดใช่ไหม
ค่ะใช่แต่เป็นไปทำแผลข้างในล้างแผลให้สะอาดที่แบบบางทีพอแผล ลึกจนถึงชั้นใต้ไขมันแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างเจ็บเหมือนกันพอไปทำในห้องผ่าตัดมันจะให้ยาได้พอเพียงมากกว่า
จากนั้นศาสตราจารย์นฤมลก็เดินทางไปที่โรงเรียนพะตงนะครับรับฟังรายงานสถานการณ์จากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ติดตามมาตรการดูแลความปลอดภัยครับ ทางศาสตราจารย์นฤมลเนี่ยบอกว่านายกฝากแสดงความห่วงใยแล้วก็ให้ใช้งบสำนักนายกเยียวยาครอบครัวทางผู้อำนวยการโรงเรียนที่เสียชีวิตนะครับทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการได้ประสานกับผู้บริหารโรงเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลสภาพจิตใจของคุณครูนักเรียนและผู้ปกครองโดยจัดทีมครูแนะแนวและนักจิตวิทยาเข้าฟื้นฟูสภาพจิตใจประสานโรงพยาบาลหาดใหญ่และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สนับสนุนด้านจิตวิทยาครับและประสานตำรวจเพิ่มกำลังดูแลความปลอดภัยด้วยครับ ส่วนบรรยากาศที่วัดยุงทองสถานที่จัดงานศพของนางศศิพัฒน์สินสโมสรผู้อำนวยการโรงเรียนพะตงที่ถูกยิงเสียชีวิตมีศาสตราจารย์นฤมลไปร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ขณะที่เพื่อนข้าราชการประชาชนและญาติพี่น้องมาร่วมไว้อาลัยนะครับ นายเจษฎาสินสโมสรซึ่งเป็นสามีของผู้อำนวยการโรงเรียนที่เสียชีวิตกล่าวว่า ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์จะเกิดแบบนี้นะครับตนเองเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกันซึ่งในวันเกิดเหตุทราบเรื่องแล้วก็ทราบว่าภรรยาถูกยิงโทรหาแล้วแต่ว่าภรรยาไม่รับครับ
แต่เราเคยคิดไหมพี่ว่าวันหนึ่งปัญหาอย่างเงี้ยมันจะมาเกิดในโรงเรียน
ไม่เคยคิด
ในครอบครัวเรา
ไม่เคยคิด
ก็ไม่ได้ตั้งรับอะเนาะ
ครับไม่ได้ตั้งรับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ลูกเต้าหรือลูกๆแล้วก็แม่เนี่ยแม่นี่รู้เรื่องแล้วยัง
แม่รู้แล้วแม่รู้เมื่อเช้า ครับลูกก็คนน้องก็รู้เมื่อเช้า ครับเพราะเมื่อคืนนั้น เสียตอน ตีสอง 6 นาที อยู่กับลูกชายคนที่ ครับแล้วก็ มาบอกแม่เขาตอนเช้า
ทางด้านนายแพทย์อังกูลภัทรากรนายแพทย์ทรงคุณวุฒิสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติหรือว่าสบยช.ก็ระบุนะคะว่าการลดการเสพซ้ำต้องเชื่อมต่อกับการรักษาค่ะตั้งแต่สถานพยาบาลการฟื้นฟูและส่งกลับเข้าสู่ชุมชนและจะต้องมีการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุอย่างเช่นกรณีการถูกตีตราขาดงานขาดรายได้ขาดการสนับสนุนทางสังคมซึ่งคุณหมออังกูลก็ย้ำมานะคะว่าผู้ติดยาเป็นผู้ป่วยโรคสมองเรื้อรังมีโอกาสที่จะกลับไปใช้สารเสพติดซ้ำได้อีกจึงเสนอให้ชุมชนร่วมกันเฝ้าระวังค่ะมีผู้นำท้องถิ่นอสม.และครอบครัวช่วยกันติดตามอาการอย่างใกล้ชิดดูแลการกินยาแล้วก็ให้มีอาชีพนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยมีที่ยืนในสังคมลดการตีตราแล้วก็ป้องกันการก่อเหตุซ้ำค่ะ
ที่เราได้เซตเรื่องของ CBTX Community Based Treatment เนี่ยนะฮะ หรือว่าบางทีก็เรียกว่า Community Based Treatment and Rehabilitation เนี่ย เราก็มีการ มีความตั้งใจนะที่จะ ให้คนในชุมชนเนี่ย นะมีการประชุม หารือ นะฮะเพื่อค้นหา ปัญหาของชุมชน มีผู้เสพเท่าไหร่ มีที่ซื้อขายตรงไหนต้องรู้เนาะ นะฮะเราก็ต้องมีมาตรการทางสังคมก็เรียก social sanction อย่างไร ในคนที่สงสัยว่าจะเป็นผู้ค้า นะที่เขามาอยู่ตรงนี้ หาวิธีการทุกวิธีการ นะครับแล้วก็คนไหนที่มารักษาแล้ว กลับไปทำอย่างไรจะให้เขามีที่ยืนในสังคม
สำหรับผู้เสพที่ก่อเหตุรุนแรงนะคะก็มักจะเกี่ยวข้องกับอาการทางจิตเวชค่ะหรือว่าขาดการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคนในชุมชนหรือว่าใกล้ชิดมีสัญญาณเตือน5สัญญาณเหล่านี้ค่ะขึ้นให้หน้าจอนะคะจะมีสัญญาณหลักๆ5ข้อที่คุณหมอให้ข้อมูลมาทั้งไม่นอนเดินไปเดินมาพูดคนเดียวหงุดหงิดฉุนเฉียวและหวาดระแวง หากคุณผู้ชมเห็น 5 สัญญาณเหล่านี้นะคะ ต้องร่วมกันเฝ้าระวัง เพื่อที่จะช่วยลดแนวโน้มการก่อเหตุรุนแรงได้ค่ะ